สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.เปิดเผยว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนระหว่างวันที่ 4-16 กุมภาพันธ์นี้รวม 13 วันท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคาดการจำนวนผู้โดยสารในภาพรวมที่เดินทางผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วงดังกล่าวรวมทั้งสิ้นกว่า 2,300,000 คนหรือเฉลี่ยวันละประมาณ 180,000 คนแบ่งเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศกว่า 1,900,000 คนและผู้โดยสารภายในประเทศกว่า 400,000 คนเพิ่มขึ้นจากช่วงเทศกาลตรุษจีนของปีก่อน 32.73% สำหรับประมาณการเที่ยวบินในช่วงดังกล่าวคาดว่าจะมีเที่ยวบินรวมทั้งสิ้นจำนวน 12,883 เที่ยวบินหรือเฉลี่ยวันละ 991 เที่ยวบินโดยแบ่งเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศรวมขาเข้าออกจำนวน 9,878 เที่ยวบินและเที่ยวบินภายในประเทศรวมขาเข้าออกจำนวน 3,005 เที่ยวบินเพิ่มขึ้นจากช่วงเทศกาลตรุษจีนของปีก่อน 19.99% โดยมีสายการบินขอเพิ่มเที่ยวบินพิเศษและเช่าเหมาลำจำนวน 10 สายการบินรวมทั้งสิ้น 226 เที่ยวบินนายกิติพงศ์กล่าวเพิ่มเติมว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขานรับนโยบายกระทรวงคมนาคมเดินทางทั่วไทยคมนาคมสะดวกปลอดภัยใส่ใจให้บริการประชาชนโดยในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่คาดว่าจะมีผู้โดยสารชาวจีนเดินทางผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นจำนวนมากนั้นได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ล่ามภาษาจีนสนับสนุนส่วนงานราชการหรือสายการบินเมื่อได้รับการร้องขอรวมถึงประสานผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารจัดทำข้อความภาษาจีนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารชาวจีนในการให้บริการและเพื่อให้การอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้แจ้งให้ผู้โดยสารมาใช้ระบบเช็คอินด้วยตนเองอัตโนมัติและระบบรับกระเป๋าสัมภาระอัตโนมัติซึ่งเป็นอีกทางเลือกให้ผู้โดยสารทำการเช็คอินและโหลดกระเป๋าด้วยตนเองโดยไม่ต้องรอรับบริการที่เคาน์เตอร์สายการบินนอกจากนี้ยังมีการนำแอปพลิเคชันสวัสดี by AOT ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารในการตรวจสอบบริการต่างๆของท่าอากาศยานช่วยให้สามารถวางแผนการเดินทางได้ง่ายขึ้นเพิ่มความสะดวกรวดเร็วรวมถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังได้บูรณาการการทำงานร่วมกับส่วนงานต่างๆโดยได้มีการประสานกับสายการบินให้จัดเจ้าหน้าที่และเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อการให้บริการรวมถึงการตรวจบัตรโดยสารและโหลดสัมภาระล่วงหน้า 4 ชั่วโมงลดความคับคั่งของผู้โดยสารขาออกที่มาก่อนเวลาปกติ 3 ชั่วโมงประสานกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 เพิ่มอัตรากำลังบริเวณจุดตรวจหนังสือเดินทางทั้งขาเข้าและขาออกและประสานให้ผู้บริการภาคพื้นเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรและอุปกรณ์ในการให้บริการให้เพียงพอ สำหรับการให้บริการระบบขนส่งรถสาธารณะ ผู้โดยสารสามารถเลือกใช้บริการขนส่งสาธารณะที่เชื่อมต่อกับสนามบินได้หลายรูปแบบ อาทิ รถแท็กซี่สาธารณะ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ รถโดยสารสาธารณะต่างๆ และรถลีมูซีนของสนามบิน โดยในช่วงเวลาที่มีผู้โดยสารใช้บริการหนาแน่น ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะมีการประสานผู้ให้บริการรถสาธารณะต่างๆ เตรียมรถให้พร้อมเข้ามาให้บริการแก่ผู้โดยสารในช่วงดังกล่าวให้เพียงพอทั้งนี้ภายหลังรัฐบาลได้ลงนามความตกลงยกเว้นการตรวจลงตราซึ่งกันและกันสำหรับนักท่องเที่ยวไทยและจีน หรือวีซ่าฟรีไทยจีนอย่างเป็นทางการ โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 เป็นต้นไปนั้น คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นประตูบานแรกที่สำคัญในการเปิดรับการเดินทาง พร้อมให้บริการผู้โดยสารให้มีความสะดวก รวดเร็วและปลอดภัย เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบินของประเทศต่อไป